สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคกลับมาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ กับปู่72หรือว่าปู่หมากแข้งใหญ่ค่ะซึ่งแนวทางตัวเลขของปู่หมากแข้งใหญ่หรือว่าปู่72กับเขา7007เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ มื้อนี้แอดก็เลยมีโอกาสเดินทางมาตามแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องต่องวดค่ะ จังใดกะ มาตามแอดไปกราบนมัสการนำกันค่ะ พี่น้องค่ะว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นสิให้ต่องวดเป็นตัวใด เลขเด่นเลขดับตัวใดกะ ตามแอดมาค่ะ ปู่ขานมัสการค่ะ
จับนี่ล่ะ
ค่ะ
มานะ
ค่ะ มันก็มา <laughs> นำกันคักมานำกันแน่ติปู่
พอแล้วเขาก็พยายามมันสามสูตรให้
ค่ะ
มีให้บนให้ล่างนะเขาบนเน้นสามโต
ค่ะ ค่ะบ่ที่ตองวด
นั่นแหละ
เฮาได้ลงไปเต็มๆอยู่ค่ะปู่07
นั่นแหละ บ่ละสูตรเต็มมันก็มีอยู่
ค่ะ
07เฮาตรงหวดมีอยู่ค่ะปู่
นั่นแหละนี่ก็สูตรเต็มเขานะ
ค่ะ
คือเขาเน้นศูนย์
ค่ะ
คือพยายาม50 60 70นี่
อืม
คือเขาเน้นให้ตัวนี้นะเด็ดได้
นี่อันนี้ต่องวดเลยอ่ะ
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
ที่มาต่องวดเลย
มีอยู่ มันนั่นได้ ว่ามันไปเขาไปเบิ้งมาคำนวณอีกมันเป็นมัน ปักศูนย์นั่น มันเดินบนพร้อมนะเขาก็เลยเอายกขึ้นมาเบิดนะ
อืม อืม
นี่สูตรเต็มเขาเนี่ย
ค่ะปู่
ทางเดินมัน6กับ7ลงลางศูนย์ก็
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยของปู่
อืม ของปู่เขาทั้งบนทั้งล่างเต็มๆนะ0550
คือเขาเฮ็ดอันสูตรนี้เขาเนี่ยพยายามบ่สามตัวแต่ให้มันเป็นได้บนได้ล่างนะถ้าซื้อบนบ่ได้ก็ซื้อล่างนะ
ค่ะ ค่ะปู่
ผู้ย้ำให้ก็นิ่นศูนย์แหละ
ค่ะ
คือเป็นยังคือให้อัน60นี่เม็ดเดียวนี่
ค่ะอันนี้ล่ะตัวมักคักกับปู่มักน้ำปู่ได้ตัวนี้
เพราะว่าให้ย้อนหยังนี่พยายามเด้อพยายามมันส่งซิกจำไว้เขาให้นี่เพื่อผู้ลงผู้ขึ้น
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
เพราะว่านี่เขาเฮ็ดไว้แล้วนี่ที่แรกนะ
ค่ะ
ถ้าให้70นี่แล้วคนขึ้นมันจะเป็น
อืม
ค่ะ
80ถ้าให้50นี่มันจะลงมาเป็น30หรือ
ค่ะ
60 เขาเลยเราภาคกลางเลยนะนี่ถ้าสังเกตเป็นนี่เห็นไหมเขาเขียนลูก
จ้ะ โอ้
ค่ะ
ศรไว้อยู่ด้วยนี่เสียงมันสวนไว้นี่ทั้งใต้นี่ส่วนมาก
ค่ะ เสียง
ค่ะ
วงตัวใดวงมันไม่ค่อยออกเลย
ค่ะเสียงสน
เสียงสูง
บ่จะจ้านี่กันว่าพยายามนี่50 60 70เขาก็เน้นดู
ค่ะ ค่ะ
เงินบ่เน้นนี่
ค่ะแม่นอยู่ปู่
ก็มีแค่นี้นี่
ค่ะ
ถ้าผู้อันสลาย <laughs> ก็ได้
<laughs>
วันนี้ทางเขาเป็นจังซั่นนะ
ค่ะปู่
คือให้ก็ บ่ตรงได้หรอกว่าซั่น
ค่ะว่าตรงปานใดก็ได้ดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งสุ
ก็ลอตเตอรี่ยังบอกว่าซื้อนี่
อืม
คือซื้อก็มีแค่นี้นะบอกกัน
ค่ะ
นั่นบ่ได้
ค่ะ
แต่ซื้อให้ปะธรรมโชว์ได้ก็บ่นั่นนะ
อืม ค่ะ
70 50 60นี่มีแค่นี้มันเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
50แต่50 60 70นั่นไม่ได้
อืมค่ะ
แต่ปล่อยไทยบ้านก็60กับ70ล่ะเขาเจ้า
ค่ะ
อัดไว้เต็มๆ <laughs> เจ้า
อืม
ได้อยู่ เจ้าเขาเจ้าเรียก แต่งวดจะมานั่น ตามแนวทางเนาะ
ค่ะ ตามแนวทาง
บ่ยั่งบนกับสิเหลือล่างล่ะหรืออาจทั้งล่างทั้งบนนี่
ค่ะ ค่ะ
เอาไปทางก้อน
อืม โอ้เลขปูนี่งามเลยบาทนี่
นี่ละสูตร อาจ คนเลขดังมาหันนั่น จะมางวดนี้
อืมเนาะปูเนาะ
นี่งวดนี้ละ
ค่ะเลขดังงวดลงหันเนาะปู
<laughs> แม่นว่าจับคู่ให้
ค่ะ
ถ้าจับคู่อัน ต้องคำนวณดีๆก่อนนะ
ค่ะแต่ว่าคู่ล่างนี่จับไปก่อนเนาะปูเนาะ
ตอนนี้ ซอก แม่เราไปเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนนะ
ค่ะ
คือมาหันน่ะก็บอกกัน6 60 70ไปลอตเตอรี่ไปก่อน
แม่นจ้านี่
ค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะนี่หลักฐานค่ะพี่น้องค่ะแอดมาตามต่องวดนะคะนี่ค่ะ
อันนี้ไปไว้ก่อน อันละ เอาซื้อไปก่อนนะ
ค่ะ อันนี้เด้อค่ะเปรียบเทียบค่ะผู้ลางคนว่าบางคนส่วนมากเพิ่นสิเลื่อนผ่านคลิปเฮาจังซี่นะปูเพิ่นก็เลยบ่เห็นรายละเอียด
สองคู่นี่ ก็แล้วแต่อันนี้เป็นวาสนาแม่นของไผของมันดอก
นะคะ บุญบ่มี ค่ะ
วันนี้ไผหูว่ามันสิออกตัวใด
ค่ะก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้เพิ่นเบิ่งว่าเวลาเฮาตามต่องวดเป็นลักษณะนี้เราออกมาเป็นลักษณะนี้คือกันค่ะเลขออก
ตามคำนวณ
ค่ะ
บางทีนี่มันบ่ใครออกดอกนี่มันสิออกตัวสุดเต็มสุดหยังนะนักเที่ยก็ไปจับเอา
ค่ะ
จับในนี่ล่ะ คือมาหาเฮาก็ดิ้น7กับ8มาบนล่างมันสิมีเห็น7กับ8นะเฮานิ่นแล้ว
ค่ะ
บ่เก็บมันส้นหลายมัน
ค่ะ
แต่ผู้อันฟังนั่นก็เลยเขาเจ้า07เลย
ค่ะ
ปลาปูมัก0มัน
ค่ะ
สองคู่ล่ะมันจะบ่เปลียงเงิน
ค่ะน้องปู
แม่น ถ้าถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้วไปละ
จ้ะ
นั่นก็จับเอา
ค่ะ
ถ้าบ่ได้มักอะไรก็จับเอา ทางเดินง่ายแล้วก็นี่มันบ่ได้คิดจังได เฮ็ด ชั่วโมงเดียว เขา งวดมาหันมันซับซ้อนซ้อนหน้าซ้อนหลังนะ อันนี้ก็ มีตัวใส่ก็ไปจับผู้ใดจำแม่นก็ไปจับเบิ่ง
ค่ะ
ถ้าส่วนมากถ้าปล่อยออกไปไว้นี่มันขึ้นมาแล้วดินี่เลข
ค่ะอืม
หกตัวมันสิ มือสองมือเตรียมรถ
ค่ะ
มันสิไปทัวร์เลย
อืม
เขาจะจับไปเลย
จ้ะ
เรื่องนี้มันสิออกมาเห็นเลย
เขาจะสีซิกแซกเลยนะปูเนาะ
แม่นเขาจะสิจับให้เห็นดอกปูบ่ได้จับยาก
ค่ะ
มือสองเอื้อนสิ อาจารย์เอื้อนสิจับไปเห็นเลยนี่
ค่ะ
เลขส่วนนี้นี่เอาไปเอาไป
อืม ค่ะนี่นะคะพี่น้องเด้อเปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วก็สิถอยแล้วสิเอาชุดใหม่แล้วพี่น้องค่ะสู้กันต่อ
มาลองไปเบิ่ง ปากกาเขียนหายไปใช่บ่นี่
นะ
<laughs>
เอาให้ปูก็เลยจะซื้อใหม่
ไม่ได้ไปใส่
ค่ะ
สีแดงสี
สีแดง
หยังค่ะปู
สีดำเนี่ย สีดำสีน้ำเงินแม่นี่มันมีแต่สีแดงมันนั่นคนลอยไปไหม
โอ้
ว่ามันลอยไปดอกมันขึ้นเล็กน้อยเรียนบ่
ให้ปู
เขาจะซื้อมา
ให้ปูเลยนะสีดำ
ตั้งไว้นี่มันก็จะไปเปลี่ยนยังบ่มันหลายพอว่างไว้
มีแต่สีดำบ่ได้เอา
สีดำแล้วมันเก็บไง
นั่นปูสีดำ
อันนี้มันมิติไหมมิติมัน
ค่ะ
มันสอด
สอดแม่นเขาไม่ได้มันสอดกระดาษเขาเสีย
ค่ะปู
มันไปขายหนาปะมัน ใส่น้ำมาได้ที่ถ่าย
เมื่อที่แล้วก็มาน้ำสองคูนี่แหละเนาะปูเนาะ
ซับหนาสลามก็ได้เนี่ยเก็บ เขาก็เงินหมักศูนย์ใหม่ผู้นั่นก็เขาก็บอกโยนี่05 06 07 อะไรไปมันมากที่เลย
ค่ะ ค่ะปูคะอนุญาตนะคะเด้อเอามาของงวดที่แล้ว
จุดมันเด่น7 กับ 8วันนี้ก็1
ค่ะ
กับ 6 1 กับ 6 ตารางมันบ่ใครดูดินี่1 กับ 0นี่
ค่ะ
คือมาหันกับเจ็ดอยู่นี่เห็นปะ
ค่ะ
เจ็ดนี่เจ็ดเห็นปะมันก็มา70รถนี่มา70เลยนี่
อืม
07ที่เฮานั่นไว้เนี่ย เอาหกมากัน
อืม
หาก็มาดัดไว้ให้มันได้บนในรางนะ
ค่ะ
ความหมายนะเฮาเฮ็ดไว้มันได้บนในรางคือ20นี่มาใส่นี่เก็บมันส่วนแล้วนี่คือเด่นแต่ผู้เรียนได้คือเรียน
อืม
รับไปเลย
แม่นค่ะ
ถ้าบอกตัวเดียวคือ60นี่เขาเอาสิลง
อืม
ถ้าบอกตัวเดียวเขาจะได้ทั้ง50 70เขาจะไปทั้ง
อืม ค่ะ อืม
ถ้าพูดบางคลิปมันก็นั่นแล้ว
ค่ะ
50 60 70เขาก็เน้นอยู่นี่
ค่ะ
ลูกศรเชียงไว้ให้อยู่นี่ที่ประมาณนี้วงกลมจุดนี่
ค่ะ ค่ะปู
มีทางเดินของมันอยู่ทางเดินเลข
ค่ะ
มันตามทางเดินบ่คือ ลงได้เพราะว่ามันบ่เขาบ่คือหมูมัน
ค่ะ
ก็สิกาลง
ค่ะ
ว่าลงไปมันก็บ่ดังนะ
ที่ปูว่า
แม่น
ปูเบิ่งปูแล้วบ่คือหมู่ปูว่ามั่นใจ
อะไรบ่ ถ้าบ่คือหมูสิกล้าลง
ค่ะ
ว่ามันถ้าซื้อได้ลงให้อยู่ถ้าซื้อบ่ได้บ่กล้าลงให้
ค่ะ ค่ะปู
สิเสี่ยงสนนะเป็นจังซั่น
ค่ะ
อันนี้ลงไปบ่หนึ่งกะทีนั่นแล้วถ้าลงไป มันสิยากลำบากก็เฮา มีจุดสำคัญคักเลย อันนี้มองเห็นอยู่นี่
อืม
อาจจะได้3ตัวได้ก่อน
แม่นบ่ปู
แม่น
ภายในหกคู่ภายในหกตัวนี้เนาะ
แม่นแม่นอาจจะได้3ตัว
อาจจะได้สามตัว เอาพี่น้องค่ะมักตัวใดก็ลองจับใส่กันเบิ่งเด้อปูว่าภายในหกตัวนั่นสิ เผลอๆได้สามตัวพร้อมปูว่า
แม่น ตัวเลือดบนล่างมาหั่นล่ะ
อืม
เราไปจับก้อนเนี่ยถ้ามักนั่นกับจับจีก้อนนะ
อืม
บางทีปูกับจับบ่ถูกคือกันแหละ
อืม ได้สามตัวมันสิ ตรงกันบ่อยากได้สามตัวกันเด้เนาะปูเนาะเพราะได้ค่าน้ำมัน
ฮะ <laughs> สองตัวมันถือก้อน
<laughs> สองตัวมันถือก้อนรถปู
มันก็ตามตัวมันแพ้แต่ของ
แม่นบ่ปู
แม่นแพ้ของนี่
โอ้ค่ะ
มันธรรมดา
แต่ว่าสองตัวบ่อันนั้นบ่ปู
สองตัวบ่ได้ดอกเขาเฮ็ดแต่ว่าทำบุญไปน้ำ
อืม ค่ะ
ไปนั่น
ค่ะ
คือสร้างบุญกุศล
ค่ะปู
สมมุติเราถูกเลขมันบ่ยากเด้กินบุญเก่าบุญเก่าเบิดแล้วก็จะว่าสร้างบุญใหม่นำแม่นบุญต่อบุญ
ค่ะ ค่ะต่อบุญไว้เนาะปูเนาะ
คือกันแล้วก็เงินเขาไปฝากไว้นะ เที่ยวกดATM อยู่นะกดบ่ซ้ำก็เบิด
ค่ะ
<laughs> ก็บ่ฝากไว้
ค่ะ ก็สิจังสั่นแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นหมดถือเลขคือกันหมดถือเลขนะก็จะฝากไว้ทั้งคนก็กินบุญเก่า
ค่ะ
บุญเก่าเบิดแล้วมันก็บ่ถูกเที่ย
อืม
ยังเดี๋ยวซื้อไว้บ่ เข้ากันบ่
เข้ากันปะ
ไป
แต่ว่าเพิ่น
ก็อันเลขสูตรเดียวกัน
เนาะคล้ายๆมาทาง
นี่เลขสูตรนี้
ค่ะมาทาง แต่ว่าเพิ่นส่งแบบยากๆส่ง ยาก ก็เลย
มันนั่น มันเดินยาวอยู่บ้านรถ ถ้ารถแล้วเขาก็มีอันนั่นไว้อยู่
อืม ค่ะ
ของมันหลาย
มี <laughs> มีสำรองกันเนาะปูเนาะ
ของเขาเอง แม่น สูตรเขาเพราะเขาไม่ได้คิดหยังเพราะเขาอันเป็นคนคำนวณ
สำรอง ค่ะ ค่ะปู
คำนวณเฮ็ดเอง เฮ็ดเองส่งเอง ไม่แค่นี้ละวันนี้ก็เลย
อืม
แค่นี้คือในกรอบมาละ
ค่ะ
3 สูตร 1 2 3นี่พยายามจำไว้
ค่ะปู เมื่อที่แล้วก็โอ้เนาะปูเนาะผู้ใดล่างได้บุญก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะปูเนาะ
เท่านั้นแหละก็อยู่กับวาสนาดอก
ค่ะ
วาสนาไผมัน
ค่ะ
แต่ฝากไว้ไปกดมันก็ออกATM นะ
ค่ะปู
บ่ฝากไว้ไปกดมันก็บ่ออกนะ
<laughs> แม่นอยู่ปูธนาคารบุญดิ
แม่นธนาคารบนนี่กันละ
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของ ปู่72หรือว่าปู่หมากแข้งใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่ตามแนวทางตัวเลขของปู่72ได้ทั้งบนทั้งล่างผู้ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่ง70นั้น07เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดโชคมานกะแอดกะขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะล่าง ปูไหมา08กับ18เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดว่าดังแล้วล่ะค่ะเพราะว่าตรงหลายสำนักแล้วค่ะเลข2ตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกะ เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ ใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาดีๆค่ะ